ยามนี้เกือบจะเที่ยงคืนนะครับ แม่เฒ่า ถ้าเราไม่สังเกตเนี่ย คนแก่ก็จะเหมือนเด็ก ที่เขาบอกว่ายิ่งแก่ยิ่งเหมือนเด็กก็จะเป็นเรื่องจริงนะ ก็จะทานข้าวตอนดึกๆ นึกจะทานตอนไหนก็ทานตอนนั้น เราต้องช่างสังเกตนะฮะ ถ้าไม่ถาม หรือว่าถ้าเราไม่เอาให้ทาน เขาก็ไม่ทาน อ้าว อ้าปาก บางทีเราคิดว่าคนแก่เหมือนคนปกติทั่วไปนะฮะ เขานอนก็จะปล่อยเขานอนอย่างเดียว ไม่ได้นะครับ พอเราเอาลุกขึ้นมาทานข้าว เขาก็จะทานเหมือนเด็กเลยนะฮะ ทานได้เยอะเลย แม่เฒ่าทานข้าวตอนเกือบเที่ยงคืนฮะ แม่เฒ่าของ E-FARM LAMPHUN <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ <laughs> ไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ